ทำอะไรมึงไอ้บอล LS บอลบอลบอล LS ทีนี้ บอล
อืม
ว่ายังมีโปรวะ
กูว่ามีเหมือนเดิมแหละ
หรืออาจจะน้อยลง มันเป็นโปรรายวันใช่ปะหรือรายเดือนหรือยังไงมันเช่า
ก็ รายวัน
บอลตรงนี้มีตัว
ด้านบนลงมา
ตัวป่าเห็นละ ก่อนบอล
กูยาไม่มี
บอลยิงนี่นะ
ไม่กูโดนบนเขากูยิงไม่ได้กูต้องลงมา ใจเย็นนะ โอ้ยหน้ากูมาอีกตีหนึ่ง
แป๊บนึงนะ มันลงมายังบนเขาดูหน่อย
ไม่ ไม่เขาฝั่งกูที่โกดังอ่ะมาอีกตีหนึ่ง ลงมาแล้วซ้ายน่ะ ที่ศพกูอีกตีนะ
ตรงไหนอยู่ไหนกี่ตัว
ที่กูตายเลย น่าจะสองขั้นต่ำนะ
ยังไง
ซ้ายมือ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ทูหน่อย easy กันไปหนึ่ง
หลังมึงอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เอ๊ะ
โดนยิงฟรี บอลไม่มีคลิปลงเลยวะ
ได้เลย
เขาตึกเดียวเขาตึกเดียวเล่น safe safe กัน
อ่า
เรามันล้อสร้างแล้วบอล
อืม
เฮ้ยโอซี่
หัวโลนหัวโลน
โอ้ซี่สีชมพูวันแหววบอล
อืมสกินใหม่นะ
เอาไปใช้ บอล โคตรเท่เลยบอล
เออ
อ๋อ
ไม่มีปืนอะไรบ้างนะ
ไม่ว่าแต่อูซี่นี่โดนใจแหละ
เออลายไม่ดี
สีมันโดนใจแหละ สีเหมือนพวกเกม SF อะไรเงี้ย
สวยนะ ว่ามันก็สวยดีนะ
เฮ้ยมึงเห็นของขยะเป็นกลายเป็นของสวยอะบอล
แค่คิดว่า กูคงไม่ได้เล่นนานมั้ง ก็เลยคิดว่ามันสวย ยิงมาหลายส้นตีนนี่แหละ
เฮ้ย ยิงแปลกๆนะ
ไม่เอาละ คมกันจังอ่ะ
พอรู้ๆกันอยู่เพื่อนบอลM4 ชมพู หวานแววหวานเย็นหวานแวว
อย่างเท่เหรอ
ไอสัตว์ไม่ได้เล่นนาน
เออ
งงเริ่มติ่มเลยนะบอล อยากมีคลิปลงไม่ได้มีอะไรลงเลย ช่องก็ลงแต่คลิปเก่า
ปุ่ มกูลืมปุ่มกดไปหมดแล้ว
รายได้ YouTube กูหายหมดแล้วกูช่างแม่งอะไม่เป็น passive income แล้วตอนนี้ เมื่อกี้มึงเต้นได้คนเดียวบอล
กูกดผิดเมื่อกี้กูไม่จะติด กูเล่นปืนอะไร
ดูสิบอล
อัก อัน
ดูสิ
อักไม่มีหรอปืนเนี่ย จบละ กูไปเปลี่ยนปืนแล้ว เดี๋ยวกูขึ้นไปเปลี่ยนปืนอ่ะ ได้ครบเซต อ้าว โอเคกูมาละ
ปะ
กูเปลี่ยนลายอ่ะโอเคได้แล้วมา
ขึ้นสะพานไหนบอล
ไป
มันยังมีแบบปึ๊ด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 นะ
ก็มีเหมือนเดิมแหละ เนี่ยยิงไปกี่ตัวแล้วมันปลื้ดสองรอบแล้วนะ
ไม่เป็นไรมันเก่ง เดฟบอกให้ report เดฟบอกให้
มันปลื้ดสองรอบแล้วนะ
report เจอโปรให้ report
กูเรียนจน กูไม่อยากจะเรียนละเสียเวลาชีวิตกู
กูก็ไม่ง้อไม่เฮียอะไรวะนะช่างแม่งกูก็ไม่เล่น
ปล่อยไปนะ
เล่นได้ไม่เล่นบ้าง ปงละ
ไม่ รอบนี้เราไม่เล่นนานมาก กี่วัน
จริงๆถ้ากูไม่ทำอะไรเสริมกูว่าเวลาว่างกูจะเล่นเกมเยอะมากเลยนะแต่มึงกับกูก็หยุดไม่ค่อยตรงกันไง ว่างไม่ตรงกันเดี๋ยวมึงกับกู
อืม แต่มาเล่นนั่งเล่นเกมแค่นี้กู เหนื่อยว่ะ
กูก็ไม่เติมอะกูก็ไม่เติม
เออกูแค่เวลาเล่นเกมไม่อยากจะเล่นเลย
เฮ้ยทำได้โอ้โห
นี่อันนี้มันมี skin นี่หว่า
มีคนนะบอล มันสวยอยู่
มีคนเหรอ เออมีคนต่อยกูอยู่
ฟังก่อนนะ
อืม วงกับเพื่อน
ดีแจ๋วแจ๋ว เฮ้ยมีสกินโมซินนะบอล
เออมี กูกดปุ่มไม่โดนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่เล่นนาน เออ มีกันหนุ่มดับเลย
ไอ้เหี้ยเราติ่มจัดเลยอะ
<laughs> ยังไม่ได้ยิงสักนัดเลยเหี้ย
อันไหนต่อดีบอล
เล่นสะพาน
กูเล่นฮันนี่นะตอนนี้
จัดไป
ไอก็มี
เออเอาไป
ไอเดีย
เอาไปดีกว่า
กูขึ้นมาข้างบน
กูลอย
ป่ะห้าม ต้องวิ่งไล่ไปสะพานนั้นเหรอ
อืม
ไอมันไม่ต้องแต่งอะไรเยอะเว้ยกูชอบมันตรงนี้
มันแต่งไม่ได้
เซตวาเลนไทน์
มันไร
วาเลนไทน์ มีบอล
อืม ฝั่งโน้นเลย
มีเห็นแล้วอยู่วิ่งลง
มันอ้อมไปไกลเลย
เคาะวะไม่เห็นเราแล้วนี่
อ้อมไปไกลเลย
เดี๋ยวรอดูก่อน
เราดูก่อนนะ
รอดูวงก่อนแล้ว สองตัวฝั่งนี้
อืม
ระดับมีคนเก็บวะดูดิ
รอดู
ถ้าคอยไก่แพ้พวกแม่งแน่ๆเลย
อะไรนะ
คอยไก่แพ้พวกแม่งแน่ๆเลยพวกแม่งคมไม่รู้จะคมยังไง
อืม
โอ้ซิกว่ะตั้งโตโต้เท่ๆอ่ะ
แต่มันไม่มี skin นะ
บอลหลังเข้าบอล ตรงตึกที่เรายืนเมื่อกี้หลังเข้า
โอเคกี่ตัว
ไม่รู้ว่ะตอนวิ่งแล้วกูแอบรถพยาบาลคันนี้แล้วมึงยืนเลย
อืม
ยืนเลยยืนคันนั้นแหละ เห็นว่าซากหินอะ
เห็นอยู่เมื่อกี้แวบขึ้นมาอยู่ มันน่าจะเห็นเหรอวะ
เห็น
อืม อยู่หลังรถพยาบาลละ
เห็นแล้วกูว่ามากกว่าหนึ่ง
อ่ะน่าจะมากกว่า
อยู่ข้างใต้ป่ะวะ
อืมฝั่งนู้นอ้อมไปแล้ว จะอ้อมขึ้นนะ กูไปดักด้านหน้าก่อนดีกว่า
อ้อมขึ้นก็ยิง ไปถอยไปเลย
หนีตีหนึ่งวิ่งไปฝั่งนู้นละ
ดูข้างๆเลยปีนยัง
ข้างกูยัง ต้องไปดูฝั่งมืออะ
อยู่ตรงกูบอล
ฝั่งมึงยังไม่เปลี่ยน ฝั่งเป็นไหนวะ
แตกแตกแตก
แล้วใต้ตีนมึงยังมีไหม ยังไม่เห็นใช่ไหมใต้ตีนมึงอะ
ใช่ กูเก็บของก่อน
โอเค
บอลหายดิมีปะ
อยู่นี่อยู่นี่
แตกปะ
ยัง อยู่ฝั่งสอง
บอลตรงข้างกล่องนี้
กูโดน
ตรงข้ามเหรอ
ใช่ กูโดนตรง
มึงหันมายิงข้างกล่องนี้ได้ปะ มันจะช้ามึงเหรอ
ป่ากูโดน มันอยู่รถถังตรงข้าม
โอ้ในตึกในตึก เออในตึกนั่นแหละ
ไม่โคตรเจ็บเลยตัวในตึกอะ
เออเดี๋ยวเล่นฝั่งตรงข้ามบอลเอาตรงมึงอะ
โอเค
เพราะวงไปทาง เราต้องโดดซ้าย ยังอยู่ที่เดิมปะ ต้องโดดซ้ายต้องโดดซ้ายบอล
กำลังดูอยู่ โอเค
มาโดดซ้ายวิ่งเลยวิ่งลงไป บอลทางนี้มาบอลลงก้อนหินบอลไม่ต้องวัดไม่ต้องวัด บอลวิ่งขึ้นไป
เดี๋ยวขึ้นไปนะ ไหนมันบอกกูมีนะ
เออมีเห็น
น่าจะอยู่ในคอนเทนเนอร์ปะ
บอลข้างล่าง
ขึ้นมา
ตายไหมวะโอเค เก็บผีก่อนข้างหลัง เดี๋ยวเขาชุบเดี๋ยวชุบ อาชีพทีวีตัวนึง อาชุบชุบ ไอสัตว์เอ้ยกระสุนกูหมด
ได้ได้
กูก็สุดเกินไอ้เหี้ยมีไรฟันแม่งอะบอล
<laughs> วิ่งเปลี่ยนแล้วไปเก็บไปเปลี่ยนนู้นก็ได้นะเปลี่ยนแม็กอะ
มาเลย
เปลี่ยนปืนเลยถัดปืนกูเหี้ยมากเลย
บอลเก็บของแล้วไปเลย
โอเค
ไปเลยไปเลยไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไปเลย
พวกที่ไปสะพานด้านล่างแม่งตายห่าหมดเลย
ขึ้นโรงพยาบาลก่อน
โดนหลอกหมดเลยไอ้สัตว์ <laughs> วง
เช็คเข้าโรงพยาบาลเข้ามา บอลข้างหน้า ตัวหลังคาบอลหลังคาอีกตัวนึง
ตายนี่
ตายบอลยิง เอาลองตาไหน
โคตรเจ็บโคตรเจ็บ
โอ้โดนแป๊บนึง
ระวังระวังถอยถอยมัน
บอลตาไหนตายบอลระวัง
โอเคโอเค
บอลโดดมาโดดมาโดดมามาอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างหมดเลย2ตัว
โอเค
ขึ้นหลังคาได้บอล ข้างตึกบอล
ข้างตึกข้างตึก
เข้าวง บอลวิ่ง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 เข้าวง เข้ามาเข้ามาเข้า เข้ายิงผีหน่อย อยู่มุมนั้นคนเดียว เชี่ย บอล มันจะวิ่งแปดถังแล้วบอล แล้วไม่โผล่อะไรกันนะ
มันโผล่ไปทีเดียวเมื่อกี้
โอ้โหแล้วมึงไปโผล่อะไรอย่างนั้นน่ะสไน โอ้จบละ